สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Freefire นะครับทุกคนไม่ได้เล่นนานมาก ซึ่งวันนี้ผมจะมาไต่ rank นะครับ สี่ วี สี่ นะครับจาก rank ไดสองนะครับทุกคนไปถึง rank Master เลยนะครับเออมาดูว่าเราจะเล่นกี่ อี พี นะครับจะถึงอ่าแล้วก็ผมเอา skill ฮายาโตะมานะครับแบบว่าเป็นอัปเกรดแล้วนะครับแล้วก็วูดดี้ที่อัปเกรดแล้วนะครับแล้วก็ทัศยะนะครับซานินะครับแล้วก็ผมจะเอาเป็นเรกิมานะครับสัตว์เลี้ยงเนาะแล้วก็ของอันนี้ผมว่าเป็นกระเป๋าไปน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะมาดูว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับกดไปสองคนนะทุกคนเล่นในคอมนะครับมาดูว่าในคอมเนี่ยเราจะถึง Master หรือเปล่านะครับไม่รู้กี่ อี พี สรุปแม่งมา อี พี เดียวจบในห้องแล้วโอ้โหเป็น ยู เอส พี ผมอยากได้แบบเป็นแบบนัดเดียวว่าไม่เป็นไรแต่ได้อยู่แต่มันมีตาสอง Desert Desert แล้วน่าจะซื้อได้อยู่โอเคไปก่อนนะจ๊ะทุกคนสู้เขาตะกูด <laughs> ชื่อชื่ออะไรนะตะกูดตะกูดน้องพี่เรามาช่วยน้องพี่มาช่วยแล้วน้องพี่มาช่วยแล้วน้องอุ้ยมันอยู่มันอยู่ในนู้นอยู่ในนู้นอยู่ในนู้นในบ้านแหละจ๊ะ ไม่ใช่ในบ้านไหนในลงรถในลงรถในลงรถ เอ้ยเออแตกหนึ่งเฮ้ยทำไมมันยิงอยู่บ้านวะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเหมือนมีอีกตัวหนึ่งปะเหมือนมีอีกตัวหนึ่งปะอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอเคตาแรกเราได้นะครับทุกคนเฮ้ยเหมือนเขา เอ เอฟ เค ปะเมื่อกี้ตาที่สองนะครับเราเป็น Desert แล้วนะครับเพราะว่าผมจะซื้อของนี้นะครับเออถ้าเราเอาไอ้ กระเป๋ามานะเราจะมีเหมือนแบบเราจะมีไอ้วอลฟรีหนึ่งอันนะทุกคนอืมน่าจะใช่ใครที่ rank สูงๆนะครับ rank กง rank Grand อะไรอย่างงี้นะครับก็ทักมาในเพจได้นะครับ <laughs> จะมาทำคอนโทรลกันเด็ดอะไรงี้โอเคแต่ว่าเราจากไดสองอ่ะเราจะขึ้นไหมอันนี้คือกล่องอะไรวะเฮ้ยแปลกๆนะ ว้าว เฮ้ยโอเค โอเคแตกอีกหนึ่งเราเรายังตึงอยู่เรายังตึงอยู่ เฮ้ยโอ้โหหลังมา หลังมาตอนไหน หลังมาตอนไหนสวยโอ้โหหลังมาตอนไหนกันนี้ฝั่งนี้น่าจะมีคนมาแน่ๆเลยว่ะทุกคนอ๋อมันเป็นจุด airdrop ตกปะตรงนั้นน่ะน่าจะใช่นะโอ้มันอยู่ในบ้านสองตัวเลยโอเคเดี๋ยวเราจะใช้ระยะไปนะครับเวลาใช้ skill อ่ะมันจะมีเกาะนะทุกคนเออมันคือ skill ของซานินะครับอยู่ไหนอยู่ไหนกันนะเหมือนมีอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนแต่ว่ามันหายไปไหนไม่รู้เว้ยอ๋ออยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน เอ้ย เฮ้ยมันยิงตามบอดี้หุ้ย เอ ดับเบิลยู เฮ้ยมันมี เอ ดับเบิลยู ด้วยหรอโอเคเราสามารถเอา skill เล่นระยะไกลมาได้ทุกคนผมก็ชอบเล่นนะแต่ว่าตอนนี้ขอแบบรีทรง Desert อะไรอย่างเงี้ยไปก่อนนะเออผมว่านะ เอ ดับเบิลยู คู่ไม่น่าจะโอเคผมว่าเอาปืนอื่นดีกว่านี่ เอ สิบสี่ ทุกคนเอาแบบยิงแบบแรงๆเลยปะเออผมว่าผมจะไปข้างบนนะ เฮ้ย <laughs> ทำไมขึ้นไปกันได้แล้วทำไมบอกขึ้นบนได้เฮ้ยบอกข้างบนหมดเลยเหรอเฮ้ยผมว่าไปข้างล่างดีกว่าวะข้างบนหมดไม่ดีไม่ดีไม่ดี ยิงไม่โดนเลยทุกคน โอ้โหเย่ละผมยิงไม่โดนเลยวะทุกคน ยิงโดนแล้ววะทุกคนเย้ ขอขอฮิวเลือดก่อนขอฮิวเลือดก่อนเฮ้ยไม่น่าฮิวทันหรอกเฮ้ยทีมเราตึงอยู่ทีมเราตึงอยู่ทีมเราตึงเฮ้ยเฮ้ยไม่แปลกๆละโอเคตอนนี้นะครับเหลืออีกหนึ่งคนนะครับไม่รู้มันอยู่ไหน เฮ้ยเอ้าชนะแล้วเหรอ <laughs> แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยตาแรก โอเคนะครับตอนนี้เราได้สองสามดาวนะครับทุกคนเราต้องการอีกสามดาวเพื่อที่จะขึ้นได้สามนะครับอืมโอเค เอ็ม ห้าร้อยมานะครับเฮ้ยแต่ฝั่งนู้นจะออกดีเออปะโถ เอ้ยเอสโปอ่ะ เอสโปว่าสั้นผมไม่รู้นะครับว่าตอนนี้โปรมันระบาดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับทุกคนเออแต่ตอน stream ล่าสุดก็ยังเจออยู่นะเจอเยอะด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปตรงกลางดูนะครับมาดูว่าเราจะเจอกับเขาหรือเปล่านะครับเฮ้ยหรือว่าเขาไปฝั่งโน้นหมดอะ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยทำไมปืนอะไรวะนะยิงจิ้วจิ้วจิ้วเฮ้ยปืนอะไรวะยิงจิ้วจิ้วจิ้วเมื่อกี้ อ้าวผมยังไม่เป็นแล้ว โอเคเฮ้ยเราได้สองคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่าเอาว่าสวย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 แต่ผมไม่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 รู้จริงๆนะไอ้จิ้วจิ้วจิ้วไม่คืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันยิงน็อกสองเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตัวไม่ตัวเพื่อนไม่ตัวเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยมันเกินปุยมุยอ่ะสู้เขาเพื่อน สู้เพื่อนข้างหลังเพื่อนเพื่อนข้างข้างข้างหลังข้างข้างหลังเพื่อนข้างข้างหลัง อันนี้ อันนี้อันนี้มันคืออะไรอ่ะ แล้วแล้วไม่ไม่ยิงมันอ่ะ อยากอยากชุบไม่เสร็จก่อนหรอหรืออะไรยังไงอะอะไรวะโอ้น่าจะมีตรงนี้ตัวนึงนะผมว่านะ อ๋อนิดเดียวเองอ่ะ นิดเดียวอ่ามีระเบิดนะอย่างงี้โดนไปเจ็ดสิบเอ็ดโดนอ้าวมาซ้ายมาอะไรเพื่อน โอ้เฮ้ย เฮ้ยมันโหดจังวะโอเคมาดูนะครับว่าตรงนี้เราจะเจอใครหรือเปล่านะครับ เฮ้ยเขาเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากโอ้ยถ้าไม่มีแอมโวนะบอกเลยว่าตรุยตุยแน่มองบอกเลยได้เล่นดีอย่างงี้มาออกมาออกมา อ่าอย่างนี้ได้เล่นดีอย่างนี้ได้เล่นดี ในที่สุดในที่สุดมันก็ตุยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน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  <laughs> คนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมาเลงกูนี่ เฮ้ยเจอตัวเจอตัวแล้วโอ้เดี๋ยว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 โอเคโอเคชุบชุบกันได้ชุบกันได้อยู่ชุบกันได้อยู่ตึงครับตอนนี้ตึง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 ไปเด้ตึงตึงไปเด้มาทำไมเหลอมาทำไมเหลอ เรามาฝั่งนี้ได้รีบฝั่งนี้ได้ โอเคมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่เฮ้ยมัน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 ชัดมันชัดมันชัด โอเคแล้วเนื้อ น้องสองเอ้ย โอเคดูนะว่ามันมีใครหรือเปล่าเฮ้ยมันมีตรงนู้นคนนึง โอเคเดี๋ยวเราเล็งนะครับตรงนี้ โอ้ยเดี๋ยว มันเห็นเราได้ไงวะ เอ้ยเอาดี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  อยู่ไหนกันจ๊ะมันอยู่ไหนอะตัวสุดท้ายอู้โอ้โอ้โอ้หนูมันแม่น โอ้ โอ้ฮะ เฮ้ไม่เห็นไม่เห็นอะไรพี่พี่ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะไม่ <laughs> ไปครับทุกคน แล้วผมจะเล่นชาร์จนะคอยดูนะ ผมจะเล่นชาร์จให้ทุกคนดูเลย น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวัสดีครับ
ฮะกูโดนตรงไหนยิงอ๋อฝั่งนี้โน่โน่มันอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายมันอยู่ฝั่งซ้ายโอ้ ไอ้นี่มันเล่นเป็นไอ้นี่มันเล่นเป็นโอ้โหเพื่อนเหลือคนเดียวแย่แล้วว่ะทุกคนเฮ้ยมันจะสามเท่าเดียวเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไว้ก่อนโอ้โหมันมีคนโค้ฟฝั่งซ้ายอ่ะใครจะไว้นึกว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายเฮ้ยยิงมันเพื่อน เฮ้ย ยิงไม่ออกเหรอ เออ เออโอ้โห ยิงแบบไม่มีเสียงอะทุกคนอุ้ยทำไมโดนกันขนาดนั้นนะมันเก่งกันจังวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรายังไม่ทำอะไรเลยดูดิดูเลือดเพื่อนเราดิเฮ้ยเลือดเพื่อนเราน้อยแล้วไงอะ โอ้โหไอ้นี่มันโหดเกินไปบอกว่าเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นไปก่อนเพื่อนเออโอ้มันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ออกไปมันก็ไม่ออกมาเลยแต่ว่าเอาดิเอาดิ เอาดิหนึ่งสามหนึ่งสามเอามา เฮ้ยมันอยู่ซ้ายเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วลุมมัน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 เลยลุมมันเลย เอ้ยเออ จะดาวเว้ย นึกว่าจะแพ้ซะละเฮ้ยมันคนเดียวมันแบกทีมเลยนะเว้ยทีมนู้นน่ะไม่ยังเก่งอ่ะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับได้สองนะครับสี่ดาวนะครับทุกคนโอ้โหคนเมื่อกี้อาตายิงหัวสี่ไปสี่เจ็ดสิบหก
Oh my God.
โอ้โหเจ็ดสิบหกเลยโอ้โหคนคนเมื่อกี้นะครับทุกคน rank silver ด้วยโหดจัดอะ เราเจออะไรอะ heroic มึงมาจากไหนอะ heroic มาใจแล้วครับ มาครับมาอ้าวอ้อมอย่างนี้เหรอ heroic แล้วก็ไม่เว้นนะครับ เรามัน เรามัน grandmaster เก่าอยู่แล้ว เฮ้ยไม่ตายเว้ย เฮ้ยเออ ยังถึกเลยลูกพี่เออ แปลกๆว่ะ เออเออผมลืมปุ่มพันยาเมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ไม่ใช่หรอกนะที่นั่งกดอยู่กดว่าปุ่มพันยามันอยู่ปุ่มอะไร อย่างฮาโอเคมาเอาอูซี่ไปเล่นดีกว่าแต่งงเมื่อกี้มากเลยแบบโอ้โหเรายิงไปอย่างเยอะอะทุกคนร้อยเจ็ดสิบ damage อะตัวเดียวอะโอ้โหเหลืออีกสามสิบ damage มันตุยอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอ๋อมันต้องยิงเหรอ ใช่เหรอเพื่อนนะขอนะขอนะขอโอ้มันได้ยาด้วยโอ้เฮ้ยอ๋ออย่างนี้นี่เองมันต้องยิงนะคะไอ้กล่องเมื่อกี้ผมก็ว่าอยู่มันไม่มีปุ่มเปิดเนี่ยคอยดูนะนี่ไงทุกคนเห็นนะเนี่ยยามาหนึ่งอันนะครับ โอ้ มันเต็มแมปเลยนี่ผมอยากลองลูกซองดูว่ะทุกคน <laughs> ลองลูกซองหน่อยดิแบบไม่มีอ่าไอ้วอนะครับเราจะอยู่หม่องนี้นะครับโอเคมันมาเฮ้ยตรงกลางเยอะมากอ่ะอ๋อมันจะเอาไอ้ดอกปะมันเอาไอ้ดอกแน่ๆเลยว่ะทุกคนใช่ใช่ใช่มันจะเอาไอ้ดอกโอเคฝั่งซ้ายมานะครับตอนนี้ เอ้ย เอามามามาเฮ้ยขอเข้าบ้านก่อนขอเข้าบ้านก่อน ไอ้โอ้ยผมเงียบเลยเมื่อกี้ผมแบบผมเล่นเงียบเลยทุกคนผมแบบผมเล่นเงียบอ่ะเออ สู้เขาสู้เขาเพื่อนเฮลมีเฮลซามีเฮลซามีเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ เออมันมันเออมันเกิดอะไรขึ้นวะแอนตี้พวกนี้ผมว่าเล่นข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวมันยิงเราขึ้นมาแล้วเราจะซวยหนัวมัน สวย เยี่ยม เรามาช้าแต่มานะใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูใครยิงกู นึกว่ามี skill บอกก็กด skill ไปเถอะ สรุปไม่มี skill อย่าง sad เลยว่ะทุกคนไม่ได้ดูว่ามี skill กะแบบวิ่งหนีเมื่อกี้ยังไงต่อซ้ายมายิงปรืดเด้อ สองสองเสยเลยเว้ยเฮ้ยแต่มันแต่มันเจ็บมากเฮ้ยแต่มันมียาเยอะมันเอายา เออแปลกๆแล้ว มันมัน มันโอ้โอ้เพื่อนโอ้ โอ้เพื่อนสู้เขาสู้เขาเพื่อน เอออย่าลดนะอย่าลดนะไม่ลดนะโอเคเรามีแต้มป้องกันอยู่นะครับทุกคน โอ้ดาวลด โอเคนะครับทุกคนดาวเท่าเดิม
I'm okay. I'm fine. 괜찮아. 괜찮아. 땡땡.
ใครมีเทคนิคอะไรนะครับอันนี้คือแค่คลิปแรกนะทุกคนเออใครมีเทคนิคอะไรนะครับจะบอกผมนะครับเออหรือว่าจะมาแบกผมอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับทุกคนขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราที่เอาจริงกันนะครับตอนนี้ก็เอาจริงแล้วแต่มันสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะเออเดี๋ยวไปศึกษากันนะครับว่าเขาเล่น skill หรืออะไรกันยังไงนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆฮิฮิ อี พี สองเจอกัน